เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้ เรามาทำความรู้จักรถคันนี้กันครับ Ford Ranger Raptor Diesel Bi-Turbo ติดตามมาชมครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจ หรือว่ามีอะไรที่จะถูกจริตกับเรากันบ้าง ติดตามมาชมครับ ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมกำลังขับอยู่วันนี้เป็นรถยนต์ Ford Ranger Raptor Diesel 2.0 Bi-Turbo แล้วก็มีรหัสต่อท้ายว่า 4A แล้วก็ 4WD หรือว่า 4 Wheel Drive นะครับ แน่นอนครับพอเป็น Raptor รถที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากมายทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ก็จะต้องมาว่ากันถึงเรื่องของสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในรถกันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยเบาะนั่งนี่เป็นหนัง Raptor นะครับเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นหนัง Raptor คือเป็นหนังสไตล์ Raptor เป็นสีดำตัดด้วยสีส้ม น่าจะเป็น signature color ของเขาละสีส้มนี่นะครับ แล้วก็ปรับด้วยไฟฟ้าครับ ทั้งซ้ายและขวาเบาะนั่งคู่นี้ปรับด้วยไฟฟ้า 10 ตำแหน่งหรือว่า 10 position เขาใช้คำพูดว่าปรับได้ 10 ทิศทางนะครับ พวงมาลัยมี mark ที่ 12 นาฬิกา แล้วก็ตรงตำแหน่ง 6 นาฬิกาก็มีสัญลักษณ์ Raptor สีส้มเอาไว้ด้วยเช่นกัน พวงมาลัยเป็น Multifunction Steering Wheel เป็นพวงมาลัยแบบที่มีสวิตช์ควบคุมระบบต่างๆ เรื่องของช่องแอร์ก็เป็นลักษณะกึ่งๆ จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้ง แล้วก็ลายแบบจะเรียกว่า honeycomb ก็ว่าได้นะครับ 4 ช่อง ปล่อยแอร์ให้ลมเย็นเหลือเฟือ แผงหน้าปัด แผงหน้าปัดนี่ดูง่ายสบายตานะครับ ขนาดประมาณ 12 นิ้วเศษๆแล้วก็เป็นแผงหน้าปัดแบบดิจิทัลนะครับ ส่วนจอตรงกลางเนี่ยเป็นขนาด 12 นิ้วนะครับ เอาไว้บอกถึงระบบขับเคลื่อน บอกถึงแผนที่นำทางต่างๆนะครับ ระบบปรับอากาศก็เป็นแบบ แยกส่วนซ้ายขวาเลือกปรับอุณหภูมิกันตามแต่คนนั่งจะชอบกันเอาแยกกันไปเลยอิสระนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนั้นก็เป็น ช่องชาร์จโทรศัพท์มือถือที่เรียกกันว่า wireless charger คือชาร์จแบบไร้สาย คันเกียร์สวยงามครับนะครับผมมักจะติอยู่เรื่อยๆในกรณีที่รถคันเกียร์ยาวๆหน่อยว่ามันดูไม่ออกแนวสปอร์ตแต่นี่คันเกียร์สั้นและหัวคันเกียร์ใหญ่ เบาะนั่งพิงเต็มหลังนั่งเต็มก้นครับสบายๆแล้วก็เป็นเบาะแบบบล็อกลำตัวเอาไว้ เบาะแบบนี้แหละครับที่เวลาเข้าไปในทางทุรกันดารทางขรุขระแล้วมันจะให้ประโยชน์มากนะครับตัวไม่หลุด ไม่ไหลไปทางไหน นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของ ข้อมูลทางเทคนิคก่อน แน่นอนครับ Ford Ranger Raptor Diesel 2.0 Bi-Turbo เครื่องยนต์ก็ต้องเป็นดีเซล 4 สูบแถวเรียงขนาด 2 ลิตร ก็คือความจุจริงๆก็คือ 1,996 ซีซีครับนะครับแล้วก็มีเทอร์โบ 2 ลูกคือ High Pressure Turbo กับ Low Pressure Turbo ทำงานร่วมกัน นะครับ Low Pressure Turbo นั้นก็จะมี วาล์ว bypass มาทำงานร่วม กำลังของเครื่องยนต์ บล็อกนี้ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 210 แรงม้า เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน 3,750 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน 1,750 รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะอัตราทดหรือว่าออโต้ 10 speed ปกติก็ขับเคลื่อนล้อหลังนะแต่ว่ามีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ มี Terrain Management เข้ามาช่วยด้วยนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อก็จะมีเลือกทั้ง 4 ล้อ High แล้วก็เป็น 4 ล้อแบบ All Wheel Drive นะครับ รวมทั้ง 4 ล้อ Low Ford Ranger Raptor คันนี้เนี่ยมีโหมดให้เลือกถึง 7 โหมดครับ 1 Normal 2 Sport 3 Slippery 4 Rock นะฮะ 5 Mud and Rut 6 Sand แล้วก็ 7 Baja ครับนะเลือกใช้ตามสภาพพื้นผิวถนนตามลักษณะการใช้งาน การเก็บเสียงทำได้ดีครับเนี่ยผมวิ่งข้างๆรถบรรทุก วิ่งจี้เข้าไปที่รถบรรทุกนี่ไม่มีเสียงท่อไอเสียรถบรรทุกก็มากวน กดเข้าไปนี่ปรืดแล้วก็แซงดีพวงมาลัยคมครับ control ได้ดีขับแล้วไม่เครียดไม่เหนื่อยครับ ระบบช่วงล่างของ Ford Ranger Raptor คันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมชอบมากจริงๆครับ คือแน่น firm แต่ไม่ได้กระด้างกระเด้งนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นปีกนก 2 ชั้นในแบบอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังเป็นวัตลิงก็ถือว่าปรับเซตมาได้ดีทีเดียวครับทำให้ขับได้ง่ายขึ้น ยางติดรถเป็น BF Goodrich All Terrain ขนาด T285 ซีรีส์70 ขอบ 17 นิ้ว เอาละครับ เดี๋ยวผมจะขับไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวไปหาดูครับ ถ้าลงสภาพผิวการจราจรแบบ เป็นดินบ้างเป็นลูกรังบ้าง มันจะสนุกสนานขนาดไหน ตอนนี้ผมก็เข้ามาทางลูกรังนะครับเป็นทางชนบททั่วไปแล้วก็ผิวทางก็ กระแทกกระทันดีครับแต่ว่าช่วงล่างเอาอยู่ครับแล้วก็บวกกับด้วยความที่รถคันนี้มี traction control ช่วยนะครับเพราะฉะนั้น เวลาอยู่ในโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อโหมดใดก็ตามเนี่ย การที่ถ่ายทอดกำลังระหว่างล้อก็ยังช่วยกันแบ่งเบาภาระได้นะครับบวกกับ differential ที่ กระจายแรงขับขี่เขาวาง จุดเอาไว้ได้ดีครับนะครับ ขับง่ายรถขับเคลื่อนสี่ล้อสมัยนี้จะว่าไปแล้วนะครับพอมีระบบต่างๆเยอะๆเนี่ย มันช่วยให้คนที่แม้กระทั่งไม่มีประสบการณ์อะไรเลยขับได้ง่ายขึ้นในสภาพการต่างๆขึ้นเขาลงห้วย มี Hill Descent Control มี Hill Start Assist นะครับที่เป็นตัวช่วยป้องกันการลื่นไถลระหว่างติดอะไรพวกนี้ก็ทำให้ช่วยได้เยอะนะครับก็สำหรับใน Ford Ranger Raptor นั้นเขาก็ใช้ HLA กับ HDC การทรงตัวระบบเบรกเดี๋ยวนี้มีระบบช่วยหมดครับ ABS EBD ESP แล้วก็ระบบ จะเรียกว่าต้านการพลิกคว่ำนะครับก็ มาช่วยหน่วงนะครับก็คือ ROM นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ ช่วยลดอุบัติเหตุป้องกันอุบัติเหตุได้เยอะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ที่จะขับในทาง ทุรกันดารสมบุกสมบันทั้งวัน เป็นรถที่ ขับได้ง่ายขับได้สนุกครับไม่ว่าจะบนถนนที่เรียกกันว่าทางดำทางเรียบ หรือจะเป็นออฟโรดแบบนี้นะครับสนุกดีครับ Ford Ranger Raptor Diesel คันนี้นะครับสนนราคาค่าตัวก็ 1,769,000 บาท ก็จะถูกกว่าตัวที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน V6 หรือว่า V6 อยู่ประมาณสัก 150,000 บาทโดยประมาณ แล้วก็ในส่วนที่เป็นฝาท้ายนะครับแหมผมชอบมากทีเดียวครับก็ตัวนี้มีระบบ Easy Lift นะครับก็ทำให้เปิดปิดได้ง่ายขึ้นไม่กินแรง รถคันนี้มีแผ่นเหล็กกันกระแทกนะครับที่เรียกกันว่าแผ่นเหล็กกันกระแทกเนี่ยหนาถึง 2.3 มิลลิเมตร ในกระบะท้ายยังมี ปลั๊กผมเรียกว่าปลั๊กกันแล้วกันสำหรับไฟ 12 โวลต์แล้วก็ 230 โวลต์ให้อย่างละ 1 จุดนะครับ ในเรื่องของตัวรถเนี่ยมีรับประกัน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรก็ไปว่ากันเอาเรื่องของเงื่อนไขการรับประกันต่างๆนะครับขีดความสามารถในการลุยน้ำลึกถึง 850 มิลลิเมตรแล้วก็ขีดความสามารถในการลากจูงก็ 2,500 กิโลกรัมหรือ 2 ตันครึ่งก็ถือว่าเป็นรถที่ขับได้สนุกครับจุดที่ผมชอบจริงๆเลยบอกกันตรงๆเลยก็คือเรื่องของช่วงล่างครับ ทำมาได้ลงตัว อยู่บนถนนที่เป็นทางดำก็นั่งสบายนุ่มนวลพอลงมาทางที่เป็นทางลูกรังเป็นทางที่ออฟโรดเนี่ย ใส่เข้าไปกระแทกเข้าไปเนี่ยเอาอยู่ครับไม่มาเด้งดึงคือปึ๊บลงมาแล้วก็อยู่ง่ายๆอย่างนี้เอง ถือว่าเป็นรถที่ขับได้สนุกหลากหลาย ไอ้ส่วนโหมดการขับขี่7โหมดนั่นแหมบางทีก็ จะเข้าในสภาวะไหนเลือกเอาไว้ก่อนเนี่ยนะครับจะทำให้ขับได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของการขับขี่ในส่วนของขับเคลื่อน2ล้อขับเคลื่อน4ล้อแบบ all wheel drive ขับเคลื่อน4ล้อ high 4ล้อ low นั้น ผมเข้าใจว่าคนที่มองหารถประเภทนี้คงศึกษากันเอาไว้บ้างอยู่แล้วล่ะเลือกใช้ให้ถูกแล้วมันจะสนองตอบการขับขี่ของคุณได้อย่างสนุกสนานสะใจจริงๆครับ